ได้ความรู้มากกว่าเดิมเยอะครับจากตอนแรกที่ไม่มีเลยครับในด้านทั้งการประมูลและการรีโนเวทอะไรต่างๆ
ได้ประสบการณ์ใหม่ๆครับที่แบบถ้าไม่เรียนแล้วเราไปเริ่มเลยมันก็จะแบบ ผิดพลาดได้เยอะกว่าการที่มาเรียน
ได้ความสนุกค่ะ <laughs> แล้วก็ได้เห็น สถานที่จริง ได้มีไอเดียเกิดขึ้นเยอะแยะเลย
ช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะเรียกว่าเป็นการดูการประมูลจริง บัตรมันจะเป็นการบ่งบอกถึงการจำนวนเงินที่โค้ชเคยสอนนะครับ หรือเราเห็นใครที่ถือตัวเลขคล้ายๆกับเรา2ตัวหน้า แสดงว่าเขาแลกบัตรมาเหมือนเรา
นี่ก็ได้ดูสถานที่จริงแบบโค้ชพามาที่ที่แบบ renovate แล้วหรือไม่ก็เป็นที่ที่แบบยังไม่ได้ทำ ก็ได้เห็นอะไรหลายอย่างที่แบบ ทั้งหัวคิดในการดีไซน์ต่อเติมหลายอย่างครับ
เราอยากจะต่อยอดธุรกิจของที่บ้านค่ะ อยากจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่มปกติเราเป็นนายทุนนี้เราอยากจะมาเริ่ม ประเมินทรัพย์ที่ราคาต่ำอย่างเรื่องประมูลค่ะโค้ชบอยน่ารักค่ะ energy เยอะมาก <laughs> ค่ะถ่ายทอดให้ทุกอย่างเต็มอัตราเลย